สวัสดีครับนี่ครับมาเยี่ยมซุ้มก้าวเจริญครับของเสี่ยซุยทางสปอร์ตนะครับ นำไก่เข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับ รอยมาตรฐานครับ
ไม่แกะกล่องแบ่งทุกตัว
อืมสวยๆครับ สวยๆครับ เพิ่มสมาชิกแต่ก่อนมีแค่สามตัวนะครับ แต่ก่อนมีสามตัวตอนนี้สมาชิกเพิ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวแล้วนะครับนี่ครับเจ้าของไก่ครับ
บักตัวใหญ่มึงเอาไปใส่พ่อพันธุ์มึง
นี่เดี๋ยวโยงขา
เจ้าของไก่ครับ ตอนนี้ก็พร้อมออกนะครับแต่กลับบ้านปีใหม่กลับมาต้องเลี้ยงใหม่ครับ
คือว่าไปตี โอ้บ่บ่บ่
ต้องเลี้ยงใหม่ครับตัวนี้
แง่กู หมด ปีกฝั่งหนึ่งก็ตั้งแต่บ่
เด็กของงาม
อืมปีกก็มางาม
รอยมาตรฐานครับ
ไปถอนก็ ไปถอนมันหลาย
เข้ามาวันนี้นะครับ
รุดไปแล้ว
กลับจากบ้านปีใหม่ครับ
ลาลาจังไปถอน
เอาคาโดโดครับ
ไอ้มูละดูลาลาจังถอนพร้อมกัน
ไก่น่าจะประมาณ
อ๋อไอ้ไก่ไป
ไปไป
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะครับขวบ น่าจะชนขวบ
ไอ้ขนาดยังไงอย่าไปถอนมัน
ดูครับ
ไอ้ไปถ่ายถอนเลย บอดช่างมันมั้ง
ผมกับ
รอยสวย
ตัวสับเตรียมเลยด้วย
อืม
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
บิ๊กไบค์
ตั้งคุณมีแต่ไกลหน่อยดิ
มาครับใครชอบหน้าคางมาเลยนะครับ
สูงสูงสิแล้ววะดิ
<laughs> ใครชอบหน้าคางมาเปรียบเอาทางก็ ติดต่อซุ้มเก้าเจริญได้เลยนะครับ ผู้จัดการฟาร์มคือพี่ซุยครับเนี่ยครับ เจ้าของทันสปอร์ตครับคนนี้
ใครชอบหน้าคางมาเลยครับ
<laughs> สู้ทุกตัวครับ <laughs> นี่ครับ
สู้ทุกตัว
บรรยากาศที่ซุ้มครับซุ้มเก้าเจริญครับนี่ครับเจ้าของ มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี คนไหนติดตามไหมครับ
ไก่เพิ่งเอาลงมาจากบ้านครับก็ ยังไม่ได้เห็นแววครับแบ่งทุกตัว
แบ่งทุกตัวนะครับ
เออให้ให้ เอฟ ซี
นี่ครับ ซุ้มเก้าเจริญครับของเสี่ยซุยทานสปอร์ตครับ
แบ่งแบ่งไม่แพงอืม
แบ่งไม่แพงครับ
ไม่แกะกล่อง
แกะกล่องจริงๆนะครับเนี่ย เพิ่งขึ้นมาจากบ้านสดๆร้อนๆเลยครับ หน้าตาดีหล่อทุกตัวสวยทุกตัวครับ รอยมาตรฐานแน่นอนครับ ครับดาวรุ่งสุดหล่อครับ มีตัวแบบมาตรฐานมากครับ มาตรฐานครับ นี่นะครับความสุขของคนเลี้ยงไก่ครับ ซื้ออุปกรณ์มาขังสุ่มก็ มีความสุขแล้วครับดูมุ้งใหม่สุ่มใหม่หมดลงทุนใหม่หมดเลยนะครับ <laughs> มีแค่นี้ก็มีความสุขแล้วใช่ไหม
ความสุข โอ้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับไม่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งหรอก
โอ้โห
เอาแค่นี้แหละเรา
โอ้โหแค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้วฝากติดตามซุ้มก้าวเจริญนะครับเสี่ยซุยทานสปอร์ต ครับฝากติดตามช่องบ่าวตุ๊กชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ